ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับในเบรกที่สองของค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นค่ำคืนพักผ่อนของ เอ เอฟ ซี หลายท่านและ เอ เอฟ ซี หลายท่านก็กำลังทำงานนะครับ แต่เป็นค่ำคืนที่นะครับใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาผม นำวัตถุมงคลสำคัญและพระเครื่องมารีวิวให้ เอฟ ซี ชมอยู่เป็นประจำแล้วก็เหรียญสำคัญนะครับ วันนี้ผมนำเอาวัตถุมงคลนะครับหนึ่งรายการที่สำคัญนั่นก็คือผ้ายันต์พระแม่โพสพ เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับเงินไหลมาเทมานะครับ ซึ่ง วัตถุมงคลสำคัญนี้มีพื้นสีแดงนะครับประทับองค์พระแม่โพสพนะครับถือรวงข้าวมือขวาท่านถือรวงข้าวอยู่นะครับ แล้วมีอักขระยันต์โดยรอบๆนะครับภายในกรอบสี่เหลี่ยมนี้และมีปลา อยู่ด้านล่างนะครับแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับชาวจีนเชื่อว่าปลานั้นเป็นสัตว์แห่งความอุดมสมบูรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับและจะเรียกว่าความผ้ายันต์แห่งความพระแม่โพสพเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์เงินไหลมาเทมานะครับตรงขอบด้านนอกมีสีเหลืองอีกนะครับลักษณะแนวผ้ายันแบบนี้เป็นลักษณะผ้ายันของวัดสุทัศน์นะครับ ซึ่ง แต่ก็ออกหลายวัดนะครับผ้ายันผืนนี้นะครับมีความงดงามเข้มขลังและผมไม่ได้คลิปนะครับ ได้เชือกด้านข้างออกเลยนะครับปล่อยให้เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับเป็นผ้ายันที่มีความใหม่ และก็ จะ เป็นการนำเอาเงินทองและความอุดมสมบูรณ์มาสำหรับนะครับ เอ เอฟ ซี ที่เช่าบูชาทุกรายการนะครับ ขอบคุณ เอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกดติดตามกดวิวกด เทครีวิวและเทค แชร์นะครับทุกคลิปวิดีโอรวมทั้งทำให้งานพระเครื่องขยายมากขึ้นนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ